ถีบกระเด็นไปครับรถถังขังแรงแล้วมาแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายขวาตัดลำตัวหมัดฮุกขวาเต็มหมัดเหลือเกินเบียดเข้าไปครับถีบยันสับล่างขึ้นมายูกิแทงขวางรถถัง ยังไงครับยูกิไหวไม่ไหวครับสับขึ้นมาครับรถถังมีสะดุ้งหรือเปล่าถีบยันไว้ครับถีบหน้าไปเลยครับรถถัง ถีบหน้าไปครับหน้าสะบัดครับตัดลำตัวแล้วฮุกขวาครับฮุกซ้ายฮุกขวายังไงครับต้องระวังครับแลกแล้วซ้ายขวาครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับจะปะทะยูกิทากุจิครับนักชกเจ้าถิ่นนะครับชกกันที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับในศึกไลท์หนึ่งสองเก้านะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งครับพิกัดที่ชกกันก็ห้าสิบเก้ากิโลกรัมครับ หรือราวๆหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ครับมาดูกันในยกที่หนึ่งนะครับ กำหนดชกสามยกนะครับหมัดไปครับรถถัง ถีบยันไว้ครับหมัดมาครับยูกิสับล่างไปรถถังถีบยันไว้ครับถีบยัน ถีบยันไว้ครับยูกินี่สามหกแล้วนะครับไฟนี้ส่วนรถถังยี่สิบเอ็ดปีครับกระแทกแยบมาครับยูกิสับล่างไปครับยูกิโดนหมัดฮุกซ้ายครับรถถังสับคืนไปหมัดขวาตรงแรกมาตัดลำตัวไปครับรถถังเดินเบียดครับถีบยันไว้ตัดลำตัวและสับล่าง ถีบยันไว้ครับ ฮุกซ้ายแล้วสับล่างครับ ไฟนี้ครับเป็นไฟที่สองในการมาชกศึกไลท์นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นไฟก่อนหน้าครับแพ้เทนชินมาครับหมัดล่างสลับบน และสับล่างครับรถถัง เบียดเข้าไปหมัดฮุกขวาไป เดินบี้เดินเบียดนะครับสไตล์ของรถถังก็เตะขาต่อยหมัดอยู่แล้วอัปเปอร์คัตและฮุกขวาสับล่างนะครับ เลยไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการปรับสไตล์ให้เข้าคิกบ็อกซิ่งครับตัดลำตัวไปเบียดเข้าไปครับรถถังอัปเปอร์คัตไปแล้วฮุกขวาเนี่ยครับชกวงในได้ดีนะครับตัดลำตัวแล้วสับล่างไปครับรถถังสับคืนมา ตัดลำตัวไปหมัดฮุกขวาครับ หมัดขวามาครับล้วงท้องไปครับรถถังล้วงท้องหมัดฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตหมัดฮุกขวายูกินี่เป็นดีกรีแชมป์นะครับสามรุ่นของไลท์ครับแทงซ้ายไปครับยูกิตัดลำตัวขึ้นมารถถังตัดลำตัวไปอัปเปอร์คัตไปครับสับล่างดูว่าเหมาะกับสไตล์คิกบ็อกซิ่งเหมือนกันนะครับรถถังเป็นไฟแรกๆครับในการชกคิกบ็อกซิ่งฮุกขวาไปครับ มีเซนิดนึงครับเบียดเข้ามารถถังอัปเปอร์คัตไปครับคุกวงในตัดลำตัวไป เบียดเข้าไปครับตัดลำตัวแล้วฮุกขวาอัปเปอร์คัตแล้วฮุกขวานะครับตัดลำตัวแล้วสับล่างครับสับคืนมาครับยูกิ หมัดฮุกขวาไปครับรถถังสับล่างไปสับคืนมาครับ เบียดเข้าไปครับอัปเปอร์คัตคุกวงในเหมือนมวยสากลเลยนะครับเบียดเข้าไปแทงซ้ายไปครับรถถัง ขยับเข้าไปครับปรับสไตล์ได้ดีมากนะครับตัดลำตัวเดินดันครับ เบียดเข้าไปครับรถถังตัดอัปเปอร์คัตไปครับหมัดนี้สวยครับ อัปเปอร์คัตขึ้นมาเจอฮุกขวางรถถังครับ แลกหมัดกันครับหมัดฮุกซ้ายไป แลกอย่างนี้เข้าทางครับหมัดฮุกขวาและอัปเปอร์คัตครับรถถังเบียดเข้าไปครับหมัดมาครับยูกิเจอถีบยันของรถถังขยับเข้าไปครับสับล่างไปครับ ถีบยันหน้าขาไว้ครับรถถัง เบียดเข้าไปนะครับ ดันไปครับ ขยับเข้าไปครับเดินดันแทงซ้ายไปครับแทงได้สวยไฟก่อนหน้ารถถังก็เพิ่งแพ้ลุงกิจมานะครับแล้วก็พลาดแชมป์ราชดำเนินหมัดขวาไปครับรถถังหมัดคืนมาครับยูกิอัปเปอร์คัตไปยูกิเบียดเข้าไปอัปเปอร์คัตไปครับรถถังดันแล้วแทงซ้ายไปครับอัปเปอร์คัตขึ้นมาเจอฮุกขวารถถังครับหมัดคืนมายูกิ เบียดเข้าไปฮุกขวาไปครับรถถังสับล่างมาครับยูกิแทงขวางรถถังแล้วดันออกไป เบียดเข้าไปครับ แข้งซ้ายแล้วตัดลำตัวหมัดขวารถถังเจอหมัดขึ้นมาเหมือนกันเบียดแล้วครับเอาเลยครับบูแล้วนะครับ เนี่ยสไตล์ของรถถังครับสับล่างไป ขยับเข้าไปอัปเปอร์คัตครับรถถังหมัดฮุกขวา เดินคุกวงในครับ หมัดซ้ายไปครับคุกวงในยังไงครับฮุกซ้ายไปหมัดขวาครับ เนี่ยออกอาวุธกันไม่หยุดนะครับมาดูกันต่อในยกที่สองเลยครับเบียดเหมือนเดิมครับรถถังขยับบี้เข้าไปถีบยันนำครับ เจอฮุกซ้ายของยูกิครับหมัดฮุกซ้ายไปครับรถถังหมัดฮุกขึ้นมาครับยูกิสับล่างรถถังครับหมัดของยูกิถีบยันไว้ครับกระแทกแยบเดินดันครับตัดลำตัวหมัดฮุกขวาเต็มหมัดเหลือเกินครับหมัดนี้หมัดขึ้นมาครับยูกิ เบียดเข้าไปฮุกซ้ายรถถังยูกินี่ท่าทรหดใช้ได้นะครับโดนจังๆไปหลายหมัดแล้วครับล้วงท้องไปครับรถถัง ดันไปครับแทงขวาสับล่างไปครับยูกิตัดลำตัวรถถังตัดลำตัวไปแทงขวาไปครับสับล่างคืนมาครับยูกิ เบียดเข้าไปครับแทงขวาไปนี่ครับแล้วก็ตัดล่างไปเลยครับจังหวะนี้ กรรมการเตือนนิดนึงนะครับลูกนี้เป็นเหลี่ยมของ muaythai ครับเบียดเข้าไปถีบนำไปครับรถถัง ตัดลำตัวดันออกไปครับขยับเข้าไปครับ สับมาก็ยกบังครับแข้งขวาไปครับรถถัง อย่างไรครับแทงซ้ายแล้วตัดลำตัวไปครับจังหวะนี้ มาทุกขวาไปฉายาของยูกินี่มิสเตอร์ไลท์นะครับคว้าแชมป์ไลท์มาถึงสามรุ่นนะครับเดินแทงไปครับรถถังแทงขวาไป แทงขวา ดูครับก็ยังต้านทานเด็กหนุ่มอย่างรถถังในวัยยี่สิบเอ็ดปีได้นะครับยูกินี่สามสิบหกแล้วนะครับเห็นหน้าอ่อนๆอย่างนี้ครับเบียดเข้าไปครับรถถังสับคืนมาเจอเข่ารถถังครับเดินดันไปฮุกซ้ายไปครับฮุกขวาเต็มหน้าครับหมัดคืนมายูกิแทงขวาไปรถถังเบียดเข้าไปครับออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับแทงขวา ขยับเข้าไปครับสไตล์อย่างนี้ครับเหมาะกับการโกอินเตอร์นะครับรถถังหมัดฮุกขวาไปครับรถถังหมัดฮุกซ้ายดันไปครับ ดันเข้ามุมไปครับหมัดขวาไปหมัดขวาล่างสลับบนครับรถถัง บีเข้าไปครับแกร่งเหลือเกินนะครับชั่วโมงนั้น หมัดขวาไปก็ได้เปิดตัวในวันไปแล้วนะครับ ไฟก่อนหน้าเข้าขวาไปเจอแข้งของยูกิขึ้นมาแข้งขวาครับรถถังแข้งขวาหน้าลำตัวไปยูกิกระแทกยับไว้หมัดของรถถังครับและแทงไปครับรถถัง เบียดเข้าไปครับถีบยันสับล่างขึ้นมายูกิแทงขวางรถถัง อย่างไรครับยูกิไหวไม่ไหวครับสับขึ้นมาครับรถถังมีสะดุ้งหรือเปล่าครับหมัดขวาไป มีรู้สึกว่าจะเจ็บขานะพุกซ้ายไปครับรถถัง โดนแล้วมีอาการครับสับล่างมา ก็ล้มเสียหลักไปเองครับยูกิ ตอนโดนหวดขาเหมือนว่ารถถังจะมีอาการนิดๆนะครับ ขยับเข้าไปครับรถถังยังไง สับมาครับยูกิยูกิก็พอเห็นนะเบียดเข้าไปครับรถถังแทงขวาเดินดันแล้วครับ กอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ เบียดเข้าไปครับ ในรายการแห่งนี้นะครับก็มีนักนักชกไทยเคยมาคว้าแชมป์ครับปัจจุบันก็ยังเป็นแชมป์อยู่นะครับคือเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับเป็นแชมป์ไลท์พร้อมกับแชมป์กอรี่นะครับสองสถาบันแทงขวาแบบรถถังแล้วดันออกไปครับหมัดมาครับยูกิถีบยันไว้ครับรถถังแทงซ้ายแทงขวาไป เหน็บกันไปครับจังหวะนี้ กรรมการก็แยกก่อนครับ ก็หมดยกนะครับ ยกที่สองรถถังก็ทำได้ดีครับมาดูกันต่อในยกสุดท้ายเลยครับยกนี้เป็นยกไฮไลท์นะครับถีบยันไว้และแทงขวาครับรถถังเบียดเข้ามาครับกอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ รถถังก็เป็นดีกรีแชมป์แม็ก muaythai นะครับแชมป์อ้อมน้อยมีแถมนิดนึงครับจังหวะนี้ยูกิ ตอนนั้นรถถังยังไม่คว้าแชมป์วันนะครับ ยังไงครับโดนใบเหลืองเตือนไปครับจังหวะนี้ ก็ขอโทษขอโพยกันไปครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ ไปครับรถถังถีบยันไว้ยังไงครับสับมาครับยูกิรถถังเจ็บขานะครับไฟนี้แต่ก็สู้ครับถีบกระเด็นไปเลยครับ เรื่องหัวใจนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ คนเหล็กนะครับรถถังถีบยันไว้สับคืนมาครับยูกิเจอหมัดของรถถัง ก็กอดไว้ก่อนครับ และปีนี้ครับรถถังได้รางวัลดุเดือดนะครับกับช่อฟ้าของเวทีราชดำเนินนะครับปี สองพันสิบแปด หรือ หกสิบเอ็ด ครับและปีถัดมาครับรถถังก็ได้รางวัลดุเดือดนะครับของราชดำเนินกับเสกสรรครับถีบกระเด็นไปครับรถถังเตะขาเก่งดีนักใช่ไหมครับ ก็ถีบไปเลยครับถีบยันไว้ครับรถถังขยับเข้าไป ยังไงครับโผล่เข้ากอดก่อนครับรถถัง ก็แยกก่อนนะครับกรรมการ เบียดต่อครับถีบยันไว้ยังไงครับรถถังสับมาครับยูกิถีบยันไว้ครับถีบหน้าไปเลยครับรถถัง ถีบหน้าไปครับหน้าสะบัดเลยนะครับยูกิ เจอลูกถีบหน้าถีบยันไว้ครับเบียดเข้าไปครับยูกิอย่างไงรถถังถีบไว้ครับไม่ให้เข้าใกล้นะครับเจ็บขา กอดไว้ก่อนครับ ยังไงครับเตะใกล้ๆครับเตะสูงสับมาครับยูกิตัดล่างลงไปครับรถถัง กัดฟันสู้นะครับ เบียดเข้ามาถอยแล้วถีบยันไว้รถถังพอสองยกแรกนี่ก็ ดูว่าชนะนะครับตามสายตา จังหวะนี้กรรมการแยกก่อนครับ เบียดเข้ามาครับยูกิต้องเร่งทำคะแนนคืนนะครับ ขยับเข้าไปถีบยันไว้ครับรถถัง แล้วกอดไว้ก่อนครับคิกบ็อกซิ่งนี่ถูกอาวุธนะครับ ถ้าเข้าเป้าถือว่าได้คะแนนเท่ากันหมดครับไม่ว่าจะเป็นลูกถีบหมัดนะครับถีบยันไว้ครับรถถัง อย่างไรครับยูกิ ตัดลำตัวไปเลยหูขวา อย่างไรครับหมัดขวาไปครับหล่นไปครับยังไงครับ กรรมการไม่นับนะนับเลยนะครับจังหวะนี้โดนหมัดนะครับ แต่ยูกิลุกขึ้นมาดูว่าไม่มีอาการครับ แต่โดนหมัดหล่นลงไปครับแล้วก็มีแรงของรถถังเทไปด้วยนะครับถีบยันไว้ครับถีบหน้าไปครับรถถังถีบไปครับ อย่างไรครับยูกิสับล่างครับสับไปมาเป็นชุดครับเห็นรถถังมีอาการครับถีบยันไว้ครับถีบยัน เขี่ยขาหน้าไปครับ ใช้ความเก่านะครับป้องกันตัวแล้วครับรถถัง ถีบกระเด็นไปอีกครับรถถังล้มทั้งยืนครับตัดลำตัวแล้วฮุกขวาครับฮุกซ้ายฮุกขวายังไงครับต้องระวังนะครับแลกแล้วซ้ายขวาครับหล่นอีกแล้วครับ นี่ครับนับที่สองนะครับอยากเตะขาดีนักใช่ไหมครับ ตอนแรกจะถอยแล้วครับตอนแรกจะป้องกันตัวแล้วครับรถถังพอเตะขายังไม่บ่อยมาเดินต่อยหมัดเลยนะครับสับมาครับยูกิสับล่างมารถถังแรกแล้วมาแล้วครับหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายขวารัวมาเป็นชุด ก็หมดยกพอดีครับ ดูครับรถถังคนเหล็กครับจากตอนแรกจะถอยนะครับไปไปมามาพอโดนเตะขาแล้วเจ็บนี่แรกเลยครับ รอดูภาพช้าจังหวะที่โดนนับครับรถถังหมัดฮุกขวานี้ครับ แล้วหมัดซ้ายนะครับหมัดขวานี้เต็มกรามครับ หล่นไปเลยครับยูกินับที่สองของยกนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับเป็นรถถังที่ชนะคะแนนไปอย่างขาดลอยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับและลากันไปด้วยภาพที่สวยงามครับ